声母 เสียงพยัญชนะ เสียงที่เกิดจากริมฝีปากจำนวน 4 รูปเสียง รูปเสียงที่ 1 แทนด้วยอักษร B ออกเสียงคล้ายปอปา ปัว ปัว รูปเสียงที่ 2 แทนด้วยอักษร P ออกเสียงคล้ายพอพาน พัว พัว รูปเสียงที่ 3 แทนด้วยอักษร M ออกเสียงคล้ายมอม้า มัว มัว รูปเสียงที่ 4 แทนด้วยอักษร F ออกเสียงคล้ายฟอฟัน ฟัว ฟัว ปัว พัว มัว ฟัว